สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในเกม ดราก้อนซิม น่าจะใช่ ซึ่งตอนนี้นะคะหนูก็มีลูกสองคนแล้ว แล้วหนูก็เลยเป็นลูกคนที่หนึ่ง นี่เป็นฉบับการ์ตูนนะคะ มันมี อี พี หนึ่งตอนหนึ่งตอนสองอะไรด้วย ทำไม ณ กาลครั้งหนึ่ง มีครอบครัวอันแสนสงบ เขาได้รู้กันว่าที่นี่ ไม่ใจ เขาได้รู้กันว่าเกาะลอยฟ้าเป็นที่สงบสุขของเขา จนกระทั่ง วันหนึ่ง พ่อ พ่อแดงได้บอกว่า เราจะไป ร้องเพลงด้วยกันไหม หรือว่าเราจะไปฆ่าแมงมุมกันดี หลังจากนั้นแม่ของเขาก็บอกว่า มันเป็นตัวลายๆนี่นะคะ ฮะ เราก็ เราก็ร้องเพลงกันดีกว่ามันน่าจะดีขึ้นนะ แล้วน้องเล็กก็บอกว่า ผมไม่รู้ ผม ผมคิดว่าเอาตามแม่นั่นแหละ แล้วก็ตัวเขาก็บอกว่า เฮ้อ ทำไมถึงต้อง ร้องเพลงด้วย ฉันเกลียดดนตรีแล้วก็เพลงด้วยนะ อ๋อ อ๋อ ช่างเถอะนะ ถ้างั้นเราไป ลุยแมงมุมกันดีกว่า เย้ และหลังจากนั้น ระหว่างทาง ครอบครัวของมังกรเขาก็ได้ เขาก็ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อน เขาก็ได้คิดออกว่าเราเปลี่ยนใจไปร้องเพลงกันมากกว่า พ่อ พ่อของมังกรก็ได้บอกทุกอย่าง แล้วเขาตัดสินใจอย่างเงียบๆ รอดู อี พี อี พี สองนะคะมันมีแค่นี้